พี่มิเชล พี่อเล็กน่ารักมาก เขาเรียบร้อยมาก พี่ ไม่มีอะไรต้องน่ากังวล หนูแสบกว่าเยอะ พี่มิเชลบอกอ้าวโอเคงั้นพี่ก็ พี่ก็หายห่วง คือ เออ คือเป็นคนกวนคนนึงเลย เป็นคนตลก เราก็ ไม่นะ พี่เล็กเงียบมาก เอ๊ะ หรือว่าจะยังไม่สนิท โอ้ย มือเบลเบลมือช่างไฟที่ไหนก็ได้ โอ้โห อาบูระเวอร์อาบูระเลย ยังไม่ไหว แต่เรื่องนี้ไม่ได้ฟ้องพี่มิ คนสวยจ้าจ้า มือเท่นะนั่น หนูมันเป็นมือที่แบบ มือผู้หญิงที่ข้อใหญ่อะ มันไม่ใช่มือผู้หญิงแท้ทุกคนเขา get get ปะคือมันมีกระดูกข้อตรงนี้เพราะว่าเราหักนิ้วบ่อยตอนเด็ก แล้วเราก็ แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะซ่าอยู่พอสมควร เราก็ กิจกรรมชายแท้อะ เรากิจกรรมชายแท้มาตลอด กันแดดตัวนี้นะคะทุกคนเป็นกันแดดนางงามนะคะ sunscreen เซมือเท่ชอบมองเอาดีๆ มีคนชอบมือหนูจริงไหมนี่ทุกคนจริงปะเนี่ย ทุกคนอย่ามาหลอกหนูนะ แล้วตอนนี้ตาหนูอะ คือหนูกะว่าหนูไม่อยากแต่งหน้าเยอะแค่ไปกินข้าวกับเพื่อนๆวันนี้วันเกิดไอ้มุกค่ะทุกคนไอ้มุกแปดแปดแปดวันนี้จะพามันไปเลี้ยงข้าวแล้วก็ เจอกับแก๊งดอยด้วย ก็เลยนัดกันไปกินข้าวเลย ชอบจริงๆเราเป็นเราเป็น extrovert อะ เพื่อนชวนปุ๊บเราออกปั๊บมือเบลเท่มาก ทุกคน คือหน้าเราอะมันละมุนแต่มือเราอะ มันชายแท้ <laughs> ชอบมองเส้นเลือดที่มือเบลจริงปะเนี่ย โอ้โห ทำไมเบลไม่มีความรู้สึกนั้นเลย พี่เบล test เนื้อกันแดดที่ดูหน่อยได้ดิ ได้สิคะ มา เราแกะหลอดใหม่เลยเพราะว่าหลอดเก่าเราหมดแล้ว ก็เบลตีกองก็จริงทุกคน อันนี้กันแดดล็อตใหม่เลยนะคะเพิ่งกดมาจากไลฟ์ มิเชล ไลฟ์คุณมิเชล เป็นเบลอะเท่ไปหมด พรุ่งนี้รถมารับเจ็ดโมงโอ้แกะกล่องมาจะเจอกันแดดแบบนี้นะคะทุกคนขา อ่า เสร็จปุ๊บ วิธีการใช้ใช้ยังไง เอาอันนี้ทิ้ง แล้วใช้อันนี้ค่ะตบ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  แล้วเล่น อันนี้ไม่ดีไม่ควรทำ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเบลไลฟ์อีกแค่ห้านาทีนะ แต่คงไม่ได้ไปทำไมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนคุยพี่แอร์ก่อน พี่เจน enjoy นะลูก พี่ป๊อปโอ้โหสวยตะโกนพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้มาเอาเอกสารที่บ้านหนูใช่ไหมคะ แต่หนูเซ็นให้นะ ภูมิใจมากๆค่ะบอสบอกคอยดูเลยเบลจะเป็นนักแสดงคุณภาพผมรับรองโอ้ย แล้วป๊าป๊า หนูไม่ได้เขินใครนะหนูเขินป๊าป๊าด้วยป๊าป๊ารู้ทุกอย่างเลย คือคือที่หนูแบบอึ้งคือแบบฮะ ขอบคุณหมวกกันน็อกค่ะ thank you คือแบบแล้วบอสมาแซวว่าแบบ love scene ฉ่ำมากฮะ หา หาบอส ฟังบอสพูดแล้วใจฟูมากหนูฟังแล้วหนูเขินค่ะ มาไวจริงนะคุณมียายกุดเขินบอสเขินป้าป๋าพูดไร หน้าหวานขึ้นมากขอบคุณค่ะขอบคุณครับ เมื่อวานเชลไปงานวันเกิดเนยโชติวันนี้เบลไปงานวันเกิดเพื่อนเออใช่ มีฟังแล้วชอบ love scene มาก บอสชมทีไรกุดเขินเขินนะดิ แสดงได้ดีมากบอสบอกฮะ คำถามคือ บอสรู้ได้อย่างไร คือบอสแอบ วาร์ปมา love scene อยากเห็นไม่มีทุกคน ทีมงานชมนี่ บอสเป็นนักสืบ พี่หมอเตรียมตัวแล้วนะ คิดถึงเบล ไม่มีทุกคนมันเป็นหนังผี สวยมากพี่แวนก็พูดถึงเบลฮะ คือตอนนี้ชาวด้อมรู้จากคนอื่นนะคะไม่เกี่ยวกับเบลเลย ถ้าบอกว่า spoil หรือจากเบลเบลไม่ใช่ เอ้ยครับ อามบอกอยากเป็นดาราเหมือนแม่ <laughs> มันจะเป็นทุกอย่างเลยอะมีออยจะไปร้านเบลน่าทานมานะน่าน่าทานมาก มีวันนี้วันพุธนะ ถ้ามีมาวันนี้มันจะหยุดนะคะ เป็นห่วงสุขภาพมาก อืม ตอนนี้หนูอะหลักๆคือสุขภาพนี่แหละ เอ้ยครับ ตอนเจ้าหลับตา เจ้าเห็นหน้าค่อยบอ <laughs> บอสรู้จักพี่พี่เออาร์ไง อ่า เออใช่ กาแฟรสชาติอร่อยไหมคะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก กลมกล่อม กลมกล่อมเลย แล้วเป็นกาแฟที่ไม่ร่วนอุ้นด้วย เป็นกาแฟที่ช่วยในเรื่องของระบบลำไส้ขับถ่าย แล้วความหวานคือได้มาจาก อ่า เขาเรียกว่า ครีมเทียมจากมะพร้าวนะคะทุกคน คือเป็นกาแฟที่มีประโยชน์อะไม่ทำลายสุขภาพกับหนังแนวดราม่าผสมกับ ฮอร์เรอร์ <laughs> สยองขวัญ กับบทบาทที่จะท้าทายมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆค่ะที่ได้เล่นกับพี่ๆนักแสดงในวงการ ที่จะมืออาชีพสุดๆไปเลยนะคะ กับพระเอกนำอย่างพี่อเล็กซ์ธีรเดช แล้วก็กับพี่โบกี้ไลออนด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีพี่ๆนักแสดงอีกหลากหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่โมส พี่พีท พี่พีทอีทแหลก ทุกคนน่าจะรู้จักกัน อืม สรุปเบลเบลเล่นเป็นภรรยาหรือหมอผีข้างบ้าน อยากให้ทุกคนไปรอลุ้นแล้วก็รอติดตามมากกว่านะคะ ว่าเบลเล่นเป็นอะไร อยากให้ทุกคนได้ดูแบบฉ่ำๆแบบมันๆ เบลว่าการที่เราไม่รู้อะจะดีกว่าการที่เรารู้ เชื่อเบลเหอะ เอาจริง ไปดูแบบสมองโล่งๆ ไปดูแบบไม่รู้อะไรอะมันจะได้รู้สึกตื่นเต้นหวือหวา เหมือนเวลาที่เบลไปดูซูเปอร์แมนเนี่ย เบลจะไม่ เบลจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ดู spoil ไม่สนดราม่าอะไรทั้งสิ้น เราจะไม่เชื่อจากคำพูดของคนอื่น จนกว่าเราจะได้ดูด้วยตาของเราเองไงพอไปดูปุ๊บ โคตรสนุก love มากซูเปอร์แมนภาคนี้คือที่สุด เคยพูดร้อยวันก็พูดได้เรื่องเนี้ย อืม เบลเป็นยาม ทุกคนอย่ามาพูดดักอย่างนี้นะคะ ธันวาได้ยัง รอดูเลยมีจะฮึบอยากดูแล้ว มีเพิ่งไปดูวันนี้ สนุกไหมมี เบลหยุดรอชมเลยจ้า ขอบคุณครับ จะดูเบลสิบรอบ ทุกคนพูดแล้วนะ I love you energy and you understand me no ขำหมาบินมาก สนุกหนังดีพล็อตเรื่องดีค่ะพล็อตเรื่องดี ซูเปอร์แมนซาวแท็กมันสนุกใช่เบลก็ดูซาวแท็ก เบลต้องท้องแน่ๆขนาด จนถึงวันนี้เบลก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆวันหลายๆซีนที่เราถ่ายมาเนี่ย เราอยากจะเล่นให้มันดีขึ้นไปอีก เรายังไม่พอใจกับสิ่งที่เราเล่นไปอะคือคืออันนี้ส่วนตัวอะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายอย่างมากที่เบลยังอยากจะเก่งขึ้นอยากจะเรียนรู้ขึ้นไปอีก อืมกับบทบาทที่เราเล่นไปแล้วอะนะ ก็พุ่มกับแบบอ่ะพี่โขมชอบแล้วโอเคแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เอาโอเคถ้าพี่โขมชอบเราเราก็เออเราก็ ชอบใช่ไหมพี่ <laughs> คือบางทีเรายังไม่มั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่า คือเบลอาจจะมีทักษะหรือว่าเราเคยผ่านงานแสดงมาบ้างแล้วล่ะเล่นละครเวทีมา นิดๆหน่อยๆเป็นนักแสดงดอยแม่สลองแต่ เหนือสิ่งอื่นใดการเล่นภาพยนตร์ มันคนละศาสตร์ทุกคน คนละศาสตร์ ทุกๆวันคือเหมือนคือ เหมือนเริ่มใหม่ หนังผีไม่เคยเล่นมาก่อนดราม่าแทบไม่เคยเลย แล้วภาพยนตร์คือเรียลสุดๆเป็นอะไรที่ใหม่และท้าทายกับเบลมากจริง ทุกคนในกองทุกคนในซีนเหมือนเป็นเหมือนเป็นครูให้กับเราอ่ะ อืม มั่นใจในตัวเองเยอะๆเบลเก่งมากลูกพัฒนาต่อไปนะ นี่วัดฝีมือที่สุดเลยค่ะจริงป่ะ ก็จริงนะมันต้องใช้จินตนาการด้วย พี่สวยจัง ครีมนี้แม่หนูใช้แล้วดีมากจริงมันเลิศ Hello from Singapore ไอ้ยา สวัสดีนะคะ รอชมผลงานลูกนะ งานวันที่สิบหกสิงหาเป็นงานเข้าฟรีใช่ไหมคะพี่เบล ทุกคนเอ่อกันแดดวิไวเป็นกันแดดที่เปิดตัวนะคะกับกชเบลนะคะที่จะไปร่วมอีเวนต์สนุกสนุกกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียงแค่ทุกคนซื้อ ซื้อสินค้าเนาะ จากออนไลน์ใน Eve and Boy นะคะหรือว่า ซื้อที่ที่หน้าบูธ Eve and Boy ก็ได้ใบเสร็จต่ำๆสามร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมทุกคนก็จะได้ร่วมกิจกรรมด้วย นะครับ แต่ว่าเข้างานฟรีนะ เบลพัฒนาตัวเองเสมอผลงานออกมาดีนะเนี่ยสาธุ I don't understand any Thai but your energy is your essence never change <laughs> เป็นหนังผีเรื่องแรกที่ตั้งตารอ จริงนะฝากด้วยนะคะทุกคนฝากดูด้วยนะ อืม ไม่แน่ใจว่าเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะแบบตัดออกมาแล้วให้นักแสดงได้ดูผลงานตัวเองก่อนไหมหรือว่ารอดูพร้อมทุกคน ก็ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าถ่ายเสร็จแล้วแล้วแบบ ถ้าได้ดูพร้อมทุกคนเบลก็น่าจะกลัวไปเหมือนกันเพราะว่าเล่นเองก็กลัวเองนะจ๊ะก็กลัวค่ะ ถึงกลัวผีก็จะไปดูนะ ขอบคุณจากทุกคนด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกยอดจากทุกๆคนด้วยนะครับทุกคนเบลเบลไปก่อนนะทุ่มสี่สิบแล้วนะเพื่อนๆไปสองทุ่มไปแล้วนะคะ love you ทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ บ๊ายบาย